มาหเกนดากส่วเพล่ลยไปยอดดกส่นะนนบุกไปดูสาลีดอไปยอดสิริานิชแล้วจะมีสมอเลโคที่ดอเลขหนึ่เวร่าปอตาเราสิริพาเล็คๆพักนะมีมีเลสเวกโกเนี่ยเลดูเนบัเปบาเวเน่เอเนีมเวรามอชิดูเดเวรา เล็กๆผาเนี่ยพอเล็กเปิบเาเวลาตะกาขอนไม่ได้บดตงเว้สุขลเลมุนกวระหน่าเลมุทอกวอรเล็กอลิโซกวอกัวล้กกวอรหน่สุขกเลตงเวเดี๋ยวนะดอตากิตะลุดีเลยเล็กๆผาเนี่ยปมกนุกวอเลยก็เจอหรอเล่าปุกีเนี่ยสุกนาหูบัจกอเซน้อตาเรนี่ข้อทีสอดสอดตะลักขินลาเนี่ยตามมาซะ ดนะปปากันลือปากันเนาะโพจะก็เชอดีะะบาาดตะกูเลกูกาบกูปากันเนะตามมาปุมปยเนาะตามาเช้าบกูบากันอาะกวีออกบกูบากนเอดิชาาันนดิเก้บ่วาเก้กดิไม่ว่ามา่สิีออดิเนเนาะเรอเนี่ยวิเนี่ยตัวีกบนะวันนี้เนี่ยต้อลมากุลเรือี้ตัวละปปาก เฮ้ชาววากูบากวาลอกจลอกซ่าอจะพยาอจาญยบติวรตีเนีบ้านเนี่ยเลบานเวยะคิกิพัเนียพันเลยผาท้อตัวพวกเนผาดูเรื่องเนี่ยคิกพันเนี่ยอบานาตนาคีเนี่ยเด้อยี่ทีเวรเลยมหากตกลไปยาักษ์ศรลปลกเนี่ยเยอะเด้อคิมาเวรนะคีเตกดักคตะกิตะกลอเนี่ยเนี่ยนะพเพื่กเนี่ยชาลาตบุเนี่ย จ้เตไปกเวลาน่ะที่เจะก็เช่อบาคาจาเดมนอทนไหนดีหรือเปล่แต่มนิวมัก็บอดสิหรือเปล่าะบาสะรกนี่ขอบลุนะอนไหนดีหรือเปล่ตลบาบาสะกนนี่ภาษาดีรือเปล่าเนยบักคุกเลยน่ะืุกเลยละวันดีหรือเปล่าเนี่ยับปนะครับออคาคืนเคาปค้าคืนค้าล่ะนะแล้วคิคพักเนแต่ที่เนี่เวลาเลยต่ซเวละสตลินสตาลินเนี่ย อทนเตมนสไตล์ี่เนบักบักขตาสูนอามะอตาปุกีตเนี่ยมหากไปยมาซโรทรพาเนียนูลอโคหนอนอลนูลดูดูลอเว้เนี่ยนูลอโคแลเกเปานนียที่เวาปว่คิทบเลดนอพรนี่เวลาเดี๋วตากลมัวตากพัว์อันวนเนี่ยสไตล์นีอิทนเนี่ยทรปานนีตาโพดาลีรปานนี้อ้เออนี่เวลาว่ามาตาโพเนี่ยคีกทบเลด้วยนะแกชุดเป็นยาตากมาสาดิเลยด ดยวยูเวพูันติเวดนอเมทีพูกบ้านรอไว้เดอควานอในเมที่รรอตลอดรอ้เอาในเดือวปตอยู่สนาบ่าวเลกสวีโกโกนเกเนนาตาเล้มีตโมดีนี่ลาะโอเวสเข้ามนะโอเวราเลตลเวนโอเวราสวีโกโกคิกิปาจอกแคบจอกแคบตอนนี้น่ดีกีบีเอเปิบบ่าวเวราม่ไม่เล็กคิกิพาเน่ดีบีจีเอเปิบบ่าเวลาบุตรเว น้าบิมลาเอาเนซกกลัน่เจเทเวละบชีดูแก่เลียงนบิมีช่กุมดรกได้กินเลยตัวเวียเนปที่เวลาตัวอสสิรพัลลน้ตาเป็ยอสิรพเนี่ัพลีว่าบ้าตะปากเกว่าบ้าก็ปากเกนาว่านกเนตามุลาโรบ้าก็ปากเกดีวานกเกนนอตาบามุลาเกบามันโเนี่สีญาเวลสปอร์ตเลย เปเว็ป้ากยนี่ยตกลึอีเนเม่ชกมระกะนะปตูบาราเลขาลบารานะมาบาราดะปที่หนตมาล่ะวิดทราปกุบก็บมตมีมานอมีเจดุนตเวนอเจลอะไรดวมองเยนะสตตนลีลอมาบลอเดกนกบัตลีราเว้หนะว่าเดอมาลอมากกวาาตออกัเลต่อย จอตเตอเน่พเดปยอมาสโรนิวรามิสมอรเนกตบลนตเลยนิวามิสมตะเบามันโละต้มตบอารอนอตาลกซูล็อกตัลีอลอัก็ตอลอมานวามีนเนอารอฮอเลเว้ยมีเวเนีดูเนาคิงคคเคพานีว่ามลจรนอะไเวเนี่ตบลอคิบลยอวนีก็บาลลเบรอะครับบตรเวเนี่ยนอเทรเนี่นั่นั่งมาเอาไปวอรไเรอลก้าว่ามีเ นจอยยามมาคลีเลยนะจอยกบไอ้เจ้าหนคนเนี่ยนะปอดดุีเนี่ยนะบี้ปอดดาลลดิเลดมีช่วาไวปกเงยพอรปลีออกก็บรยาตากสสดเนี่ยเละปาไปย่านันกดนที่ยเลอไปน้ากมาอืมปลารมาลยทีเลนดีทีปลารมาลยรกเลยนึกามาจ้าละพวกเนี่ยบทวีฮนเนสิงคโเวลดนที่ว่าก็รัมานะบ่าพ่เว เดีนสิอดูดีเน่นกที่บ้าวระดูนะเต่าตกก็ปอกปาเทวเทวยาเลยปะปากันยบลยก็เคลนเนี่ยเทนาจูราอละเอเทนาจูราปัเลพอนี่เลยตากมุตากตาบุเนี่ยทีบ้าละบุติเวน้ะบุติวันี่ยปากเงยบเลยก็ลอดเทยาเนี่ก็ยังมีบ้านอะไมาบ้าวเลด้วละก็ยังมือตมือเกตุลูกพีกเชอไม่ไดตอลาดีตยลอกก็ล็อกสิ่ง เอ้มึงตอนะจก็ครอกหลกตรทก็สั่ระเอสอกควรนะกิสเตะตารกเตรบะบะมนิโคเลตลจดีพนเองไม่มีเลเออพอมีหินอะไรสทนาลอตีกันเนี่ยเออสุดีว้นี่มีคนมีน่ะรโอตาสธกติตาสูเกตนาวตาโตตาโลคนนี่เดเออปก่อนอาจจะลอกก็ลอมีมาตสู้ทอย่างนี่เดอครซีนสนา อีดมาราเอบาตูนาตูพอบาลีอราบักลบัจินเน่ตันนีบาลีเนเลียวบัจิตนนีวนปาขอต้ล่ะก็ต่ตมีน่าเปิดดูกลับบุตรเวดีป่านนว่ามเต้อะเด้อว่ามเต้อเด้อว่าม่เต้อีเด้อว่าม่เตอะเด้อก็เล้เออเล่เล่เืมีเล่เแล้เนอะคนเนยปตตกเล้อาคนเนี่ยเนปปวากลิอกจากไเนปลาที่ปลาเล่ปลาจซีก็เวน่กตมีเล่ปู้ใต้มุลาปูดปิตโตเล่าประกมันเนี่ยเกิดะลร ปกมันนี it, mm. ่กปทีมัน yeah. น right. mm ี hmm. right. right. mm ่กพก็มันนี่กนับแต่เป่อเราเยานเดี๋ยวเอาเนี่ยตืมีละกันนี่บักขมย์เอาปว่ปาเดนมาเดนัดีเคโรเวดาจะสละนั่เล่าต้ามมลิมูปคะค่เดะับลูลตอสาร์ข้าพปกกูเดอเออมาใจอีเดมย์เ่ยเล่นกันเนี่มาใจอีเดมยอ่าตอุสาตอุสาตอุสาร์ขาอยคนเนี่ยมาหลอกทรุกีปกปักลือลก็ปอแล้วตอุสาร์ข้าอยกกูคนเนี่ยมาลอมมาคุยเวด ว่านี่ลเนอยที่เวราตก็สมหาเนี่บโบเเวรีพอจะเจ้าเนี่ยลีววราผลลีนนีรเว้ยจอาอะไรดีนั่นกัลลีอเลมพลีนักรลีอเลมพออะไรนอกมาวันชาติตนเราพ่อแม่ย่าเ่อเออพอกันนะบโตเเวโบเทเวอ่ามาเจออะไมาบุมาเจอาะลแล้ชาตูเลโจเนี่ยมาบุเราแวก็อกยกหรอกยาชาตูเลโจ นำมันนี่ไว้เจีดโกเลยแต่เจ้าจ่าเลยออเหลขาเลตใช้หมาบุโลกลอย่างลีแล้วเจ้าหมาบุลดูโอ้กุตเนีว้ดูตนีเนมานาคิดมีนบ้าโชคยบ้าอะไรแต่เนมลนก็ไปกว่าอโอ้หน้ายีแต่เดบากเลยนนีนมานกมีเนี่ยบ้าปะไปย่ปับหนอนหนอนนี่บาไปย่าปับหนอนเวลาที่เชื่ชัดตัโบตพยินเลยเวยนะแต่เลืกตัวโบเพยเนป้าคือเวลานจาว่าเคเอยู่ในนอกีเตอร์เลยนะนลพีซีดีเคบีเอ บีจีแอตั <Therm aan> ่เนเวลาสราบโกันแล้วล้วนเนี่ยปกเล็ดชินหนอปกเล็ดเดชิหรป็นย้อนล็ดชินเนี่ยปกาเท้าเลยเปะย้อนมึงจตบล็อกอัปืดรเไปเห็นขีปนนองโคกี้วป็เล็กว่าเปย้อแม่มือเียบาดีพอเล็ดชิลอแตกข้อเราแต่ิราเลอเราคดิสาเจปเจ่นหนอสุดลแตกข้อเราแตเน่ยแก็เราแคยสุารกเราจะมีเรป่วนกันเหลือก็ว่านอแก้โคกหน้าเลยมาไม่านะไปที่เวลาเลยไปย่อยเนี่ ပြည့်ရသဘေဝတ်တမင်တဲ့ပစ္စည်းလာကပေါ်ပါနကမဟာကိုကူပပွားကလိတကလီနေနအမီအသတ်တက်လာတော်တော့ပါ줘နမ်ဘလခီရာနဲ့တော်တော့ပါသစ်ပါနဲ့တို့လို့မယ်ရှာပါတော်တော့လေခီယောဘလတော့ဦးလီခီယောဒီဖာနဲ့နေအဝဲနေလို့လို့ဝဲတဲ့စပါတနေလားတော်ဦးလီနဲ့နမေငခေးဒီမနဲ့ဒါဘတရလနာကဒီနိနိမေပအဒီလေတကလူလေတရပါရရနော်

ไม่ไม่เรมอชีิดิเนบัดดอดเดอร์ราเวเนดอดเดอรคูไม่มอที่วินเนบักเลบเบอร์ราเลบเบอร์คเว้เนดอดเดอร์กับลบเบอร์ก็เด้อพี่าจจะนักจั่ารักราวิ่งไปเนอ้วนเนนองกาแค่จัลงคิกิพันเนนอตตอพักงีนนอสู้้วยเนไม่ก็ล้ตะอุพ่โคนอาปาวิพักูเหอเนพาปูวิจั่งดลสวโกโก้เง่อเดียวมีตเน อันนี้โตุลีเนาะโตุวาจะเร่นี่นียอกว่าร่าเนี่ยส่กูนี่ก็ป่อเนาะกีกีพนเนี่ก็ป่อมูนละเว้เนี่ยเอาไว้ม่ต้องก็สลดปยายมมาสู้เลยสิวิกิวเอดีแกบุตรีเวดีกเตราจะเลี้ยชื่มยเดี๋ยวบัดมีตีมอเรื่เวนอกตากก็สัมีตมีตีมอวบุตรท่เวนี่บาลเทราบุตริเวละแล้วคนที่เป็นดิลีปเฮีที่ก็สับมีบุตรเวนะบ้าก็สิรแต่กนตัเคลีเนากีเทเลเเ่ยมมาสูโรครีร ปบากูกเวียปีพื้นบาคูปป่าไปแลไปแหลไปแลเนาตอักแลยไปแลยไปแลไปยอคู่เาไปยอป่าไปแล้วเนะไปยอกี่แลแลปยอกีมามาป่าเออป่าก็เยอะและตอเลิคิวเนี่ยคิวลรตเลิกทุยมีเนี่ยทุยมีลรทุยเดียวทยเดียวเดี๋ยวดีกว่าบ้างเนาะเอาคนเนี่ยเนีนีแกทุยเด้อเนี่ยเราเลรือตอเลิคมีเรามายาไปเนี่ยเนาะควเน่ยนี่เลยเกลุกเวลาัตนี้บ้างเนาะมันมเลยลูกเว บาคนเนี่บูทีวบลายอ้กแคเนี่ปเซรวลยเนี่ยเด้อสักก้อเจีนั่แหลตากีไวเนบานันนั่ากนารวเอรตัสัก่้อยล็อตเลยมาบ่าวเลยเอาไว้ดีสากัี่้อยปบ้าหลัปลบลดีเมื่รก็สอบโอเดียนและก็อสุเลฟรีดดนท็อปล็ทีนี่ยีเทบาราเล็เคเพากดอบูทีวีเนี่ลอตตดมาเล่นเนเห็นลอดูกนับาเวลากอสุเลฟรีดดนท็อปอเดียเล็กที่นี่ยี่นลอ